ยี่สิบ วิธีทำให้อายุยืนห่างไกลโรคและมีความสุข อี พี สอง ค่ะ อี พี สอง นี้นะคะ เราจะมาเน้นที่เรื่องของการงดน้ำตาลค่ะ การที่เราทานน้ำตาลมากเกินไป ตอนนี้น้ำตาลเปรียบเสมือนตัวร้ายทำลายเซลล์ของเรานะคะ ถ้าเรากินมากไปจะทำให้เซลล์เราเหี่ยวเซลล์เราแก่ และภูมิในร่างกายของเราลดลงเสี่ยงกับการเกิดโรคภัยต่างๆอีกมากมายค่ะ เราไม่ควรทานน้ำตาลมากเกินไปนะคะ วันหนึ่งไม่ควรเกิน หก ช้อนชาค่ะ และการทำสมาธินะคะ จะทำให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน และเป็นการเพิ่มทักษะในการจัดการความเครียดที่เกิดขึ้นในทุกๆวันค่ะ ส่วนน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยให้ระบบการเผาผลาญดีขึ้น ปรับอุณหภูมิของอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยขจัดของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ และผลไม้ที่ควรทานมากๆนั่นก็คือแอปเปิลค่ะ เพราะแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะ แถมมีวิตามินซีสูง แคลอรี่ก็น้อย ลดเสี่ยงมะเร็งได้ด้วยค่ะ และสิ่งที่ควรงดหรือลดนั่นก็คือการนั่งดูทีวีเป็นเวลานานค่ะ เพราะเวลาที่เราดูเนี่ย เราอาจจะหยิบนู่นหยิบนี่กินไปด้วย แล้วถ้าเกิดเราอินมากๆ ดูไปก็จะทำให้เรายิ่งเครียดมากขึ้นนะคะ ออกไปร้องรำทำเพลงเต้นรำกันดีกว่าค่ะ และใครที่ชอบทำอาหารแล้วใส่กระเทียมเยอะๆ จะได้เปรียบมากเลยนะคะ เพราะกระเทียมเป็นตัวที่ช่วยลดและป้องกันภาวะความดันโลหิตสูงได้ค่ะ ส่วนการกินถั่วทุกวันนะคะ ถั่วเป็นธัญพืชนะคะ มีไขมันดีนะคะ หรือ เอช ดี แอล ค่ะ จะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงนะคะ ส่วนเรื่องของฟันค่ะ ถ้าฟันไม่ดีก็จะทำให้เราทานอาหารไม่อร่อยนะคะ สุขภาพฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมหัวเราะนะคะ หัวเราะทุกวันค่ะ จะทำให้ฮอร์โมนดีๆของเราหลั่งแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ ยี่สิบ ข้อนี้ใครทำข้อไหนได้บ้าง คอมเมนต์มาบอกพยาบาลจุ๋มหน่อยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ